มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปีเตอร์ คอร์ปเปิดใจครั้งแรกหมดเปลือก สาเหตุครอบครัวพัง ปีเตอร์ คอร์ป เดเรนดันนะคะ ได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกในรายการ Club Friday Show กล่าวถึงชีวิตครอบครัวที่ต้องจบลงไป อีกทั้งยังได้พูดถึงชีวิตรักที่โดนผู้หญิงถึง 5 คนนอกใจ เรื่องราวชีวิตของพระเอกสุดหล่อของเรา จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ พิธีกรนะคะถามว่าเวลาที่เราเองต้องเลิกลากับใครบางคน เวลามีใครไปถามหรือว่าสัมภาษณ์เหตุผลส่วนใหญ่แล้ว เขาให้เหตุผลว่าเตอร์เจ้าชู้ใช่ไหม ใคร พอจะเดาได้ อันก็รู้จักดี ตอนนี้กลับไปถามเขาว่าจริงๆแล้ว เราเองเลิกกันด้วยเหตุผลอะไรหรือเปล่า พิธีกรถามว่าก็มีโอกาสเหมือนกันที่เราเองก็เคยถูกนอกใจ หรืออะไรก็เคยโดน ซึ่งปีเตอร์บอกว่าผมนับให้ก็แล้วกันที่นึกออกตอนนี้ก็ 5 คนครับ ที่เลิกกันเพราะว่าผมจับได้คือ คนที่คบกันมีอยู่วันหนึ่งมีอะไรผิดสังเกต ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งมีธุระสำคัญกลับไปนอนก่อนเถอะ เราเองก็รู้สึกปกติต้องกลับบ้าน พร้อมกันทุกครั้ง โทรไปก็ไม่รับสายติดต่อยังไงก็ไม่ได้ ผมเองก็ไม่นอนทั้งวันทั้งคืนก็กังวลก็เลยบุกไป ก็ไม่อยู่บ้านไม่อยู่บ้านผมก็รอ แล้วเขาก็กลับมาตอนเช้าก็เลยจับได้ พิธีกรถามต่อว่า ถามแล้วจริงๆเตอร์เป็นคนขี้หึงใช่ไหม ตอนเด็กๆก็มีหึงบ้างแหละครับ เป็นเรื่องปกติ พิธีกรถามต่อนะคะ บอกว่า เคยมีบางคนถึงขั้นว่าเราเองขอเปิดแอปพลิเคชันเพื่อติดตามตัวใช่ไหม ซึ่งปีเตอร์เองตอบว่าอย่างที่เขาโทรหาใครแล้วก็คุยโทรศัพท์ มันก็ยังคงบันทึกอยู่ที่ GPS เดินทางไปไหนมาไหนก็เท่าไหร่ รวมถึงโทรศัพท์วางอยู่ ผมกดแค่หนึ่งปุ่ม มันก็เปิดไมค์ให้ผมฟังเลย แล้วเราก็เจอความจริงที่มากกว่าที่เราคิดครับ และพิธีกรนะคะได้ถามว่าน่าจะมาถึงความรักที่คนทั้งประเทศรู้ เพราะไม่ใช่เป็นเรื่องของแฟนอย่างเดียว แต่นี่คือครอบครัวของปีเตอร์ ในตอนนั้นทุกคนคิดว่ามันดีนะ แต่ว่าอยู่ๆวันหนึ่งข่าวที่เรารับรู้ก็คือมีการประกาศตามหาว่าปีเตอร์หาย เกิดอะไรขึ้นในวันนั้น ตอนนั้นเตอร์มีคนอื่นหรือเปล่า ปีเตอร์ตอบว่านี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้นะครับ พิธีกรถามว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นข่าวที่รุนแรงหรือเปล่า ปีเตอร์ตอบอีกครั้งว่างานนี้หายหมดเงียบกริบเลย มันก็มีช่วงที่มันเครียดจริงๆ เพราะมีช่วงที่มันกดดันไปต่อไม่ได้ แบบว่าผมไม่ใช่คนที่แบบว่าจะเอาคะแนนเข้าตัวเอง การที่ปกป้องตัวผมเองก็คืออะไรเราต้องไปว่าคนอื่นไหม และเราปกป้องตัวเองเพื่อให้ตัวเองดูดี ไม่ใช่แนวทางของผม ผมว่ามันไม่แมน แล้วผมเองไม่ได้ถูกสอนมาแบบนี้ แต่ท้ายที่สุดผมไม่อยากจะพูดอะไรที่ไม่ดีแล้วก็ลูกกลับมาดู ถ้าเรารู้อยู่แก่ใจเรามองตัวเองในกระจกทุกเช้า เรารู้สึกยังไงครับ ปีเตอร์ คอร์ปเปิดใจครั้งแรกหมดเปลือกนะคะ สาเหตุครอบครัวพัง หญิงนอกใจ 5 คน ขอขอบคุณข้อมูลจาก Viral Feed Pro ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ